วันนี้ผมก็ยังคงมาคัดบอนสีเข้าตู้ฟอร์ม อยู่นะครับ ตู้นี้ที่ผมคัด 2-3 วันแล้ว <laughs> ไม่จบสักทีนะครับ ก็ได้ ไม้เติมเข้าไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า เดินผ่านทีไรก็เจอต้นถูกใจต้นสวย ก็จับไปปลูกใหม่เข้าไปเรื่อยๆนะครับ ความตั้งใจก็คือ จะเก็บ ต้นเล็กๆไว้ในนี้ก่อนนะครับ ต้นเล็กๆเพื่อขุนให้โตหน่อย มาไว้ในตู้นี้ก่อน แล้วก็จึง พอได้ฟอร์มแล้วเนี่ยถึงจะขยับมาเป็น อยู่ในชุดนี้นะครับ ตรงนี้กับตรงนู้นนี่ก็คือ อยู่ใน ไม้ประเภทเดียวกันนะครับเรียกได้ว่าฝักเดียวกันเลยก็มี แต่ว่าอันเนี้ยเอามาปลูกก่อนแล้วก็โตแล้ว ถ้าใครเห็นหน้าไม้พวกนี้นะครับก็คงจะพอจำได้ ว่าผมก็เริ่มปลูกจากเล็กๆเหมือนกัน ตอนที่เอาไว้ในตู้ที่บ้านนะครับ ตอนนี้เราก็มารวม นี่คือไม้ที่ จับฟอร์มก่อน คือเปลี่ยนกระถาง มาเป็นกระถาง4ก่อนนะครับอันตรงนู้นยังกระถาง3เล็กๆอยู่เยอะเลยก็มีนะครับ เดี๋ยวผมก็จะฟอร์มจากกระถาง4เนี่ยขึ้นกระถางใหญ่เลย เพื่อเตรียมแยกประเภทนะครับ แล้วก็เอาไว้ตั้งแม่ ก็มีทั้ง ไม้แดงไม้เขียวขาวนะครับ ตรงเนี้ยคือไซส์ใหญ่แล้ว ส่วนที่มาจากของตรงนี้นะครับ ที่มาของไม้พวกนี้ ก็คืออยู่ในกองนี้นี่แหละครับ เดินเจอที่ไรก็หยิบออกมาหยิบออกมาหยิบออกมาอย่างนี้ก่อนนะครับตรงนี้ยังไม่ได้ปลูก นี่คือหยิบออกมา รอจะเปลี่ยนกระถางนะครับแล้วค่อยเอาไปเรียง กับพวกโน้น คือไม่หมดสักทีเดิน <laughs> มาหลายวันหลายรอบแล้วเดินก็เจอเรื่อยเลย เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ย เดินมาก็เจออีกแล้วเมื่อวานยังไม่โผล่นะครับ อันนี้เมื่อวานยังไม่โผล่ วันนี้โผล่มาแล้ว นี่ก็น่าสนใจ อาจจะไม่ด่างเขียวขาว แต่ว่าลายใบในด่าง นะครับ อันที่ยังไม่ด่างเนี่ยผมก็จะปล่อยไว้อยู่ในนี้ ที่เรายังไม่เห็นความงามของเขานะครับ เรียกได้ว่านี่ก็ซ่อนอยู่ตรงนี้อีกไม่ได้หยิบสักทีนะครับ เพราะว่ามันอยู่กับ หลายต้น เนี่ยเดี๋ยวเราจะค่อยๆลื้อพวกนี้นะครับ เอาไป แยกทีละต้นเดี่ยวแล้วไปฟอร์มปลูกใหม่ เดี๋ยวพอหันมาทางนี้ก็ยังเจอต้นสองต้นก็หยิบไปเรื่อยๆครับเพราะว่า บอนที่ผมฟอร์มกระถางเล็กแล้วเนี่ยผมคัดจากกระถางปลูก ที่ด่างนะครับ กระถางปลูกแบบเนี้ยที่ยังไม่ด่างผมจะปล่อยไว้ในนี้ที่ด่างปุ๊บผมเอาลงเล็กๆก่อนเลยเพราะฉะนั้นที่ลงไม้ที่ลงกระถางเล็กๆอย่างนี้แล้วเนี่ย มันคือไม้ด่างแล้วทั้งนั้นนะครับ ไม่ทิ้งเลยทิ้งไม่ได้เลย อันนี้ก็ขึ้นใบใหม่มาเขายุบไปนะครับ ยุบตอนย้ายครับ อากาศเปลี่ยนแล้วก็เนี่ยเขาก็จะเหี่ยวเหี่ยวไปอย่างนี้ผมก็ปล่อยก่อนนี่ไง เนี่ย นี่ไง แบบเนี้ยครับนี่ เหลืองมาเลย ใบด่างก็โผล่แล้ว รอเขาฟื้นตัวครับแล้วถึงจะ จับฟอร์มกระถางใหญ่เข้าตู้ ต่อไป ฝากติดตามรังบอนคอนหวันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็คงจะต้องปลูกอันนี้ก่อนเพราะว่าคัดไว้เมื่อเช้านี้นะครับ ไม่ได้ทำอะไรเลย
นครสวรรค์
เป็น10กระถางเหมือนกัน
สั้นๆว่ารัง
เดี๋ยวขอปลูกชุดนี้ก่อนครับ
บอนด่างก็มีมากมายผสมได้ลวดลายสวยดี
เอาไปรวมตรงนู้น พอใบเขาขึ้นงามๆแล้วเดี๋ยวเรามาชมกันอีกทีนะครับฝากติดตามด้วย
ส่งบอนสีที่
ต้นไหนที่แบ่งได้ผมก็จะโพสต์แบ่งไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่ายังไม่มีจำนวน ต้นนี้ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวทั้งนั้นเลยนะครับเพราะว่าเกิดจากเมล็ดหมดเลย นี่ก็เมล็ดหมดเลยทั้งนั้นนะครับเนี่ย หนึ่งเมล็ดหนึ่งเมล็ดทั้งนั้นเลยหนึ่งต้น ฝากติดตามด้วยครับ